สวัสดีชมรมคนรักเนื้อเรื่องวอลเลย์บอชาวไทยทุกท่านค,ครับวันนี้เรามาเปิดซีรีส์ใหม่ที่เป็นการรวบรวมไวซ์ไลน์ต่างๆจากในเกมวอลเลย์ o เอามาจัดหมวดหมู่และนําเสนอให้เ,เพื่อนๆทุกคนได้ดูในหัวข้อที่น่าสนใจซึ่งวันนี้ครับก็เป็นหัวข้อสายมิตรภาพรวมไวซ์ไลน์ที่ผ่งบอกถึงระดับความใกล้ชิดความเฟรนลี่และความสนิทสนมของเอเจนต์แต่ละคนในวอลเลย์บคอลบริวครับซีรีส์ชุดนี้จะทําให้เ,เพื่อนๆได้ดําดิ่งลึกลงไปในเนื้อเรื่องของเกมวอลเลย์ o ได้ฟินและอินยิ่งกว่าเดิมไปเลยเอาล่ะครับ เพื่อนถ้าอยากดูแล้วกดซับด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน g ก t m o n นี่ร้านเติมเกมเมโลแนแลนด์ที่ดีที่สุดยืนยันคุณภาพจากเกมเมอร์กว่า6มูลไายไม่ระบบเติมเงินผ่านเว็บไซต์เข้าทันทีไม่ต้องรีอรอหรือจะพรีอเดอร์เซ็ตสุดคุม้มกับแอดมินใจดีใจดีผ่านแฟนเพจ Get m o n นี่ก็ได้เช่นกันคิดจะเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน g ก t Mo นนี่กันแล้วล่ะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ในคลิปนี้เราจะแยกกลุ่มแคตเทอร์เกรีเป็นระดับความเฟรนลี่ของเอเจนต์แต่ละคนนะครับเริ่มจากกลุ่มที่เฟรนลี่มากที่สุดไปยันกลุ่มที่เฟรนลี่น้อยที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนใครจะอยู่ตรงไหนบ้างลุย กลุ่มแรกสุดคือกลุ่มผู้เปรียบเสมือนเป็นน้องชายน้องสาวตัวแสบของหน่วยวอ l ์เรนส์โปรโคลกลุ่มนี้ครับจะมีความเป็นมิตรสูงมากเนื่องจากอายุยังน้อยเป็นฝ่ายที่ถูกเทคแคร์และไม่ได้ผ่านเรื่องราวโหดร้ายอะไรมามากมายเท่าไหร่เรียกได้ว่ายังมีความสดใสอยู่เต็มหลอดครับคนแรกคือฟินิกและคนที่2คือเจสเป็น2หนอที่เป็นออริจิน l ลคาแรคเตอร์ของวอ l เรนส์และเป็น2เด็กพรสวรรค์ที่มีความซีเป่อกันอยู่แบบอารมณ์เพื่อนสมัยเด็กและพวกเขาทั้งคู่ก็ยังเป็นมิตรกับทุกคนในหน่วยด้วย breach my man hey phoenix if you die i call dibs on your jacket oh don't be like that you know you also want my shoes phoenix yo that was insane there's my bombshell crushed it girl Raina damn even i couldn't keep up wow sage when you turn it on you turn it on great work yo killjoy think you can enhance my knives at some point maybe some lasers homing tech I'm just spitballing here. Sky, ever thought about making other summons? Like, uh, lions or, oh, dragons. Tried once. It was not pretty. I still can't get over that owl, Silva. It's too cute. Why is it so cute? Raze, plug me into the tunes here. I know you got the good stuff. Come on, Jet. Me and you, we never lose. Let's do this. You're mad, Jet. Damn. Hey, KJ, you good on the tech stuff? Need anything, you know, super heated? Okay, that literally happened one time, Phoenix. Stop asking. Hey, Raina, how old are you? No shade. You look great, but, like, sometimes you say the strangest things. คนที่3คือคิวจอยและคนที่4คือเรสสอคนนี้นอกจากความสัมพันธ์ฉันเพื่อนสาวในเกมแล้วนอกเกมครับผู้เล่นหลายๆคนก็ดันให้คู่นี้เป็นคู่ชิปกันจนมีแฟนอาร์ตในทวิตเตอร์ออกมามากมายจากไวสไลน์ของพวกเธอที่ชอบชวนไปทำอะไรกันคุกกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดเวลามันก็เลยแบบซัสซี่นิดนึงอะแต่โดยรวมแล้วทั้งคู่ก็เป็นเด็กดีในหน่วยนี่แหละควจย after this you wanna do some tinkering sure but if anything explodes again you are telling brim race i found a new album you just have to hear maybe you could come over after the mission but only if we survive astra after this let's grab coffee and talk theoretical physics just us girls yeah ko you are the best now imagine if you let me install those ordnance mods huh huh come on Brimstone, remember your screen isn't frozen; it's just locked. And no, the internet isn't down; it's never down. Brim, have you considered embedding your bracer in your limb? I can do that, you know. Killjoy, I say this with love, but stay the hell away from my arm. Cypher, can you show me around the dark web one of these days? Oh, oh dear, no, sweetheart. We must protect you. Neon, how much power do you generate exactly? If I could just attach this meter. Killjoy like suit's billion it volts. got Don't touch my a คนที่5คือนีออนเป็นเด็กที่มีความถูกกดดันสูงจากแบล็กกาว์ที่ต้องแบกรับพลังมาสารของเธอแต่ทุกคนในหน่วยก็ช่วยซัพพอร์ตเธอเต็มที่ครับถึงจะอยู่ในหน่วยนี้มานานพอสมควรแต่นีออนก็เปรียบเสมือนน้องคนสุดท้องของวลเล a ย์เลยวอ์ไลน์ส่วนใหญ่ก็ยังมีความซ่าๆแบบเด็กๆอยู่ Save ีเ Jet I'm not racing you You'd only embarrass yourself ายอ Ugh, <sighs> Wait, what? I'm listening to music. Let me just. You say something? What did you say? Sky, I like morning runs, but morning implies sunlight. No more 4 a.m. wake ups, you maniac. Neon? What was that meal you made earlier? It was. good. Oh, my nana is adobo? You're, uh, welcome. โอเคมาที่กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่มีความเป็นมิตรอยู่ในระดับปกติพวกนี้ครับเปรียบเสมือนเหล่าหัวหอกของวอลเแลนต์ปอดคอ ที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงและมีชีวิตมากมายต้องรับผิดชอบอาจจะเทียบได้ว่าเป็นพ่อแม่หรือพี่ชายพี่สาวครอบครัวนี้ก็ว่าได้คนแรกคือบลิมสโตนหรือบอสซุลบริมเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของวอลเลย์แลนด์ครับอย่างที่รู้กันว่าการปกครองคนมันยากโดยเฉพาะหน่วยที่เต็มไปด้วยมนุษย์พลังพิเศษอยี่ยววอลเลย์แลนด์ประคอบอสเขาก็ต้องมีมุมที่ดูดันขึงขังอยู่บ้างแต่สุดท้ายเขาก็เป็นชายแก่ที่ปากร้ายใจดีคนหนึ่งเลย Jet Remember to Stretch. I don't want you to sprain an ankle at 90 miles an hour. Sage, if I die out there, you're in charge. Someone has to look out for these knuckleheads. Brimstone, Chefinho! Thanks for the paint canisters! <laughs> Best gift ever! You bet. Now don't use them all in one day. Sage, remember that you can't save everyone. We save who we can. That's enough. Sova, you look after yourself. You already lost an eye for us. One's enough. คนที่2คือเซกถ้าบริมเป็นพ่อเซกก็ต้องเป็นแม่ครับคือถ้าลุงบริมเป็นอะไรไปเซกเป็นคนเดียวที่จะสามารถขึ้นมาเป็นบอสคนต่อไปได้ Remember Brimstone if anything happens to you I'll take the lead Jet you were the wind so powerful well done your star shines bright Phoenix you finally joined us s k y we're better for you being here คนที่3คือโซวาทหารเอกแห่งโองเรียนโปรโตคอล เป็นคนที่บอสลุมบริมไว้ใจมากที่สุดเพราะโซวาเนียมีความเป็นพระเอกนิยายสูงมากเขาซื่อตรงเต็มไปด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีและให้ความเคารพทุกคนในหน่วยเวเลนเสมอ Brimstone, after we win I'll buy you drink if you share a memory with us at your command b r i m s t o n e may the wind guide your blades jet and my arrows Omen we will find your answer you will not be this way forever I promise hey Sova We're gonna hit the chessboard after this, yeah? You lack like the patience, friend. Learn that first, then we'll approach strategy. Raze, you always work to lift our spirits. Thank you. I did not expect a healer to fight so well. You are incredible. คนที่4คือไซเฟอร์ถ้าโซว,ว่าเป็นมือขวาไซเฟอร์ก็เป็นมือซ้ายครับเป็นชายคนที่ดูแลหลายๆอย่างในหน่วยถึงกับมีห้องของตัวเองในเดรนแต่ด้วยแบ็คกราว n ์อันโหดร้ายทาให้เขาไว้ใจใครไม่ได้100%เซแต่ก็ยังมีมิตรภาพอยู่ในระดับที่ดีมากในหน่วยนี้ครับ With me chamber your eyes my cameras we make a good team Phoenix our little star keep that furnace burning okay arrays don't tinker with my gadgets i don't need exploding cameras again ah, the cleanup was so messy ah sova my measured friend that was amazing you know viper the name sabine really fits you never call me that again if you do though it's dr sabine get it right group talk. กลุ่มนี้มีความเป็นมิตรอยู่ที่ระดับปกติแต่พวกเขาจะมีความห่างเหินกว่ากลุ่มเมื่อกี้มานิดหนึ่งเพราะพวกเขามาเข้าร่วมวารเลและในภายหลังด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างและแต่ละคนเขาก็มีคู่กัดที่ไม่ชอบหน้ากันด้วยแต่ยังไงพวกเขาก็เป็นมิตรกับคนส่วนใหญ่อยู่ครับคนแรกคือเคโออดีตเพื่อนรักของลุงบิมจากอีกจักรวาลหนึ่งเขียวข้ามาในโลกที่ลุงบิมยังมีชีวิตอยู่และพยายามทำงานปกป้องหน่วยนี้ให้ดีที่สุดเหมือนเป็นการชดเชยอดีตของเขาครับ I'm serious. No hugs. Killjoy causer tech killer robots. Good joke. Funny. There's something about you, KO. Don't know what it is yet, but I like it. Brimstone, game plan. Let's do what we did at the Battle of Hell's Bridge. KO, I have no idea what you're talking about. Your second chance, Brimstone. I won't fail you again. Radiant target acquired. Uh, hang on. It's Phoenix. Sorry, friend. คนที่2คือแชมเบอร์ความจริงไวซ์ไลน์ของแชมเบอร์เนี่ยดูจะพยายามเป็นมิตรกับทุกคนมากเลยแต่หลายๆคนก็ไม่เล่นด้วยครับพอรู้กันว่าแชมเบอร์เนี่ยเป็นพ่อหนุ่มปากหวานที่แฝงไปด้วยจุดประสงค์มากมายเขาทํางานเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่มีคิลจอยครับที่เหมือนจะเข้ากับแชมเบอร์ได้เพราะเป็นสายทําของสายนักประดิษฐ์เหมือนกันคิ l จอย I could never wear that jacket but on you superb chamber I'm ready for some custom guns. You hook me up, yeah? <laughs> I'm sorry, Phoenix. You cannot afford me. Reyna, I must say how nice it is to work with you. It is so hard to find partners with your experience. Viper, don't pretend you're not happy to see me. You're smiling on the inside. I know it. Viper, you must let me take you out sometime dinner, dancing. I know the perfect place. Chamber, I would rather drink my own poison. คนที่3คือ b r e บรชครับเป็นนดีิตโจรใหญ่ที่เข้ามาในหน่วยวอลลน์กลายเป็นตาแก่สายโชคประจําหน่วยหลายๆคนก็ให้อภัยกับความผิดที่เบรชก่อไว้แล้วก็มองว่าเขาก็เป็นตาลุกที่ดีคนหนึ่งลุง e บรชก็เลยเข้ากับหลายๆคนได้ดีครับ you got fire in your eyes phoenix i like that b r e a z e together again and we're not even breaking the law rena i think i'm in love <laughs> brech i'm thinking i'll hit the gym later you in so long as it's leg day ha <laughs> ha oh, bowman that scared the shit out of me killjoy your inventions are too fragile see these arms carbon steel with titanium plating that's what you need you know brety in all this chaos it'd be terrible if some equipment just got lost you know oh man just awful <laughs> a tragedy คนที่สี่แอสตราสาวปริศนาคนนี้อารมณ์ไฮคแคชแอมเบอร์เลยคือเต็มไปด้วยความลับเข้าหน่วยมาทําอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้เข้าพิริดิกันว่าแอสตราเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องวอลเลนอย่างลึกซึ้งแน่นอนแต่ภายนอกที่เราเห็นนั้นเธอก็เป็นอีกหนึ่งสาวดีดาที่ชอบพูดคุยกับแก๊งสาวๆด้วยกันเป็นพิเศษครับแต่มีสาวคนหนึ่งครับที่แอสตราเกลียดเข้ากระดูกดำอยู่เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปต่อ,ตอไปสนุกแน่ What's up Killjoy you and your little akoko crushed it ah charlie from babylon you're good you're good hey raise what up my queen make we go show them how it's done girl mad love sage come on girl that win's got to be worth a smile 5 sky is another person sky is a bully who tries Breach a big butte, get up here. The front line's got room for one more animal. You and me, Breach, let's go. Raina, I know that look. I've lost people too. Let's do this for them. Sage, I'll teach you how to control my seekers if you teach me how to raise the dead. Fair trade, I reckon. กลุ่มสุดท้ายก็คือเหล่าเอเจนท์ที่มีความเป็นมิตรน้อยที่สุดผวกเขาผ่านอดีตมาอย่างโชกโชนผ่านความสูญเสียมามากมายจนถึงทุกวันนี้พวกเขาก็ยังต้องต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่เสมอแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีมิตรภาพภายในหน่วยอยู่ครับมาดูกันว่าเป็นยังไงคนแรกคือเรน่เจคนนี้เนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอมีความเครียวกราดอยู่ภายในใจสูงมากแต่เธอก็เป็นผู้ใหญ่หนึ่งคนที่มีหน้าที่ต้องดูแลนีออนและนำทีมภาคปฏิบัติของโรแลนด์ในหลายๆครั้งทำให You. See you on the front lines, Phoenix. Save some enemies for me. Oh, man, shall we see who cuts quicker? No harm in a little competition. Jet, you're very talented. Aim for the neck. Easy kill. I like the way you work, Bridge. Violento. Me gusta. คนที่2คือไวเปอร์และคนที่3คือโอเมนสองคนนี้ผมจะรูปกันไว้เลยนะครับเพราะพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันก่อนจะเกิดเหตุการณ์สลดทําให้โอเมนกลายเป็นแบบทุกวันนี้ถึงจะเป็นไปด้วยความเศร้าแต่พวกเขาก็ยังอยู่ในกลุ่มผู้นําของหน่วยและได้รับความ r เ s p e c t และความห่วงใย,ยกับเพื่อนเพื่ๆร่วมหน่วยอยู่ keep being their nightmare old friend well done breach i knew hiring you was a good idea impressed, i'm impressed brimstone looks like the fire is still lit cypher you collect information tell me what are their dreams what do they fear jo i mean omen keep yourself together you're still needed wait what did you say i'm hearing so many things sabine look at the monsters we've become at least you have flesh to hide your horror that was incredible reina and they call me the monster. There is a fury in you, sofa. It is terrible. Beautiful. Hey, Omen, I respect a guy who knits. It's pretty cute. It helps me focus. Oh, what do you care? <coughs> เป็นชายสายโซโล่ที่พยายามจะไม่สร้างมิตรภาพภายในหน่วยที่น่าจะเป็นผลพวงจากอาดีตของเขาครับแต่จากคาแรคเตอร์ของเขาแล้วเขาก็ยังสามารถยืดจยุนและสามารถร่วมงานกับสมาชิกในหน่วยโดยเฉพาะสายดูเวลลิสเนี่ยโยรูจะชอบพูดคุยขิงขาฮาเพลงสายเป็นพิเศษเลยครับ you made them look like idiots jet you should do that again okay phoenix don't be upset when you get less kills than me what brand are your knives jet they're not mammoth segredo maybe i need one for my collection stick with me neon we'll run circles around them rainer i'll take one side if you take the other they'll be dead in five seconds คนที่5คนสุดท้ายก็คือเฟดย่างที่เรารู้กันตามเนื้อเรื่องว่าเฟดเนี่ยซัดกับทั้งหน่วยวอลลูแรนมาแล้วถึงแม้ตอนนี้เฟดจะยอมเข้าร่วมบอลลูแรนแต่ก็ยอมทำเพื่อให้เป้าหมายของตัวเองบรรลุเท่านั้นและเท่าที่เห็นก็คือเฟดจะทำงานเสียเส่ยงๆด้วยตัวคนเดียวเสมอถือว่าเป็นเอเจนต์ที่ห่างเหินที่สุดในทีมบอลลูแรนแะครับ I choose to trust you, Brimstone. Show me I made the right choice. KO. a r a d i a n t nightmare. So glad we are very good friends. Omen, with me. Nightmare thrives in the dark. Fade, of all people, you've never asked to see my face. There are more valuable secrets than the look of someone. Will you share those? เอาละครับเพื่อนๆชอบคลิปซีรีส์รวมไว้์ไลน์กันไหมผมเตรียมไว้ให้อีกเพียบเลยนะต่อไปคือคลิปแบบดักดาของ a อเจที่เกลียดกันเข้ากระดูกดำถ้าเพื่อนๆอยากดูต่อเนี่ยช่วยกันกดไลค์รัวๆกันในคลิปนี้ไว้ด้วยและคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Get Money บริการเตริมเกมบริเวณที่ดีที่สุดในเมืองไทยครับเอาละครับเกมเมอร์กุลักแค่ฟันและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ